สามตัวตรงพารวย งวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 4 6 3 เลขชุด 3 ตัว ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขเด่น 0 เข้าหลักร้อยบน ชุด 3 ตัว 910 เข้าเป็น 3 ตัวโต๊ดของ 3 ตัวบน 019 ผังเลขเด็ดงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 5 7 2 8 เลขชุด 2 ตัว 50 51 53 54 56 59 20 21 23 24 26 29 70 71 73 74 76 79 80 81 83 84 86 89 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขเด่น 0 เข้าหลักร้อยบน 1 เข้าหลักสิบบน ชุด 2 ตัว 19 เข้า 2 ตัวบน เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ให้เลขเด่น 7 เด่นรอง 4 เลขชุด 2 ตัว 21 24 27 28 41 42 47 48 71 72 74 78 81 82 84 87 เลขชุด 3 ตัว 841 942 147 648 271 372 574 078 ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม เลขเด่น 5 เข้าหลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 65 เข้า 2 ตัวล่าง